ครับไหว้สี่ทิศ เป็นการขดตัวไหว้สี่ทิศนะครับ ในการไหว้การคารวะนี้ นี่ก็เป็นหนึ่งท่าสำคัญนะครับ การม้วนเข้าการคลายออก และการขดตัว อ่านะครับเข้าไปจุดเปลี่ยนผัดนะครับเนี่ยเปลี่ยนตัว คือในการเปลี่ยนตัวของแต่ละคณะนะครับท่านที่ชมอยู่จะสังเกตดูว่า จะไม่มีการวิ่งออกมาเปลี่ยนนะครับ จะยืนรอเข้าแถวรอนะครับแล้วเข้าไปเปลี่ยน โดยปกตินะครับถ้าไม่เป็นการ ประกวดการเชิดหรือการแข่งขันนะครับก็จะมีการวิ่งมาเปลี่ยนนะครับ แต่นี่ ทุกอย่างคือคะแนนนะครับ ต้องมีความพร้อมความเรียบร้อย จะสังเกตได้ ทั้งมังกรหัวจดหาง แล้วก็ชุดของผู้ที่เข้ามาเชิดเข้ามาเล่น ชุดมโหรีตีกลองแขงแงนะฮะ จะมีความพร้อมเพรียงความสวยงาม เอาละครับเวฟครับ เวฟนะครับเล่นคลื่นครับเล่นคลื่นเล่นเวฟเล่นน้ำนะครับ โอ้โห แล้วล่อนต่อเนื่องกันไปเลย หัวมุดถัง สะบัดกับฟอบเข้ามา ครับ มุดฟอบเนี่ย ครับดูลีลาการ เลื้อยการล่อน นี่ครับ Infinity เป็นเลขแปด นี่ นะครับมังกรเป็นเลขแปดนะครับ บินตามลูกแก้ว ดูความสวยงามความพร้อมเพรียง ดูนะครับมีการเตรียมขันแล้ว นี่ก็เป็นการเลื้อยนะฮะเลื้อยโชว์นะครับ โชว์สรีระ โชว์ลีลาของแต่ละคณะ นาจาสิวขึ้นตรงขมับนะฮะเม็ดเบิ่มเลย ทางด้านขวา คณะกรรมการดูละเอียดมากนะฮะ ตอนนี้ครับเตรียมแล้วครับเตรียมแล้วครับนี่ก็คือท่าบังคับอีกท่าหนึ่งนะครับ ต่อสองชูหัว แล้วก็เดิน รับฟุบแล้วหมุนแบบต่อเนื่อง แม่นะครับไม่ธรรมดา ดูนะครับ เดินแล้ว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 เกินเกินสี่วิ่งแล้วเจ็ดเมตรเอาให้เกินสี่ หมุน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 เอาเดินกลับมาแล้วต้องกลับด้วยนะครับดูนะครับ ความแข็งแกร่งความพร้อมเพรียง ลงแล้วนะครับแม่ชื่นชอบตบมือได้แล้วครับ นี่ครับแม่ความพร้อมเพรียงนะครับ เล่นแบบต่อเนื่องนะครับวิ่งเป็นหลุม ต่อสองชูหัวนะครับ ขดก้นถอยนะครับแล้วก็หมุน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 แล้วก็เดิน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่าบังคับนะครับ ที่ทุกคณะต้องทำตอนนี้อยู่ที่ว่าความพร้อมเพรียงความสวยงาม อ่าเดี๋ยวดูสเต็ปต่อไปนะครับ อันนี้ก็สำคัญ ขึ้นเสาแล้วนะครับตอนนี้ทีมงานขึ้นเสาเพื่อจะส่งมังกรขึ้นไปบนยอดเสา อ่าเด็กๆดูนะครับอ่าอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะผู้ปกครองบอกลูกนะนะลูกว่าอันตราย เขาต้องซ้อมกันมาอย่างดี ตอนนี้ทยอยขึ้นแล้วครับ แล้วก็จะมีผ้าคาดนะครับผูกเอวเป็นการ safety นะครับเพื่อความปลอดภัย อย่างที่บอกไว้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเกี่ยวกับเรื่องเวลานะครับ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ แล้วก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า นาที ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ และไม่เกิน ยี่สิบห้า นาทีนะครับ วนนะครับวนหาเหลี่ยมเพื่อจะส่งขึ้นไป เอาหางขึ้นไปก่อนนะครับรอบหนึ่ง ไอตอนหางขึ้นนี่นะครับว่าเหมือนจะยากแต่ไม่เท่าไหร่ ต้องดูตอนหัวขึ้น เอาละครับ ตอนนี้รับ รับลูกมังกร เอาหางลงมาแล้ว อ่าตอนนี้เอาหัวขึ้นแล้วครับ นี่ครับนี่ก็เป็นท่าบังคับนะครับที่ มังกร ทำเสา ดูครับดูความ smooth นะครับความ smooth แล้วก็ความสวยงาม นะครับดูนะครับในการส่งขึ้นแต่ละไม้นะครับความพร้อมเพรียง ยังไม่ครบนะครับยังเหลืออีกไม้หนึ่ง ขึ้นแล้วคารวะครับนี่ มังกรขึ้นสู่ยอดเสาคารวะนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ แม่ ตรุษจีนปีนี้นะครับขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านเลยนะครับ นี่จะเริ่มรับลงมาแล้วนะครับ ทยอยลงมาแล้ว นี่ลงจากเสาแล้วนะครับนี่ลงมาแล้วนะครับ ทีมงานก็ทยอยลงมาแล้วอย่าลืมนะครับไม่น้อยกว่ายี่สิบและไม่เกินยี่สิบห้านะครับเวลานะครับสำคัญมากนะครับ ยังไงเรื่องเวลานี่เป็นกฎเป็นเกณฑ์ที่สำคัญมาก ตอนนี้ก็โชว์ตามสเต็ปนะครับเป็นฟรีสไตล์ของแต่ละคณะ นะครับศิษย์หลวงพ่อเทพมงคลนะครับที่กำลัง เชิดอยู่ตอนนี้ เอาละครับวิ่งแล้วครับจะสวมแล้ว นะครับสวมแล้วเป็นมังกร ลอยฟ้านะครับ อ่านี่เป็นท่าโชว์ของแต่ละคณะนะครับ ไม่ใช่ท่าบังคับนะครับ เป็นท่าโชว์ของแต่ละคณะ เอาละครับเกิดอะไรขึ้น วิ่งรอบแล้ว ไหว้สี่ทิศนะครับ ศิษย์หลวงพ่อเทพมงคล ศิษย์หลวงพ่อเทพมงคลครับ ขอบคุณเสียงปรบมือ